วัสดีครับ มื้อนี้เราสิเฮ็ดลาบทอดครับ นี่เอาหมูมาฟักครับ ฟักแล้วก็ ปรุงลาบครับ ปรุงลาบ ปรุงลาบดิบนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเราจะไม่กินดิบนะครับ เราจะเอาไปทอด นี่ลาบทอดนะครับ วันนี้มีเมนูลาบทอดนะครับ นี่มีลาบทอดครับมื้อนี้มีลาบทอดแล้วก็มีแกงอ่อมเนื้อครับ นี่ แกงอ่อมเนื้อนะครับ แกงอ่อมเนื้อ นัวๆครับนัวๆฟดบุบๆครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับ นี่ลาบทอดครับ ต้องใส่ ใบบักหูดครับ ใส่ลงไปหลายๆใบบักหูดถูกน้ำมันสิได้หอมครับนี่ ซอยใบบักกูดใส่ครับ ใส่ใบมะกรูดครับ แล้วก็ แป้งจักหน่อยครับ แป้งชุบแป้งทอดนี่แหละพี่น้อง เราจะเอาแป้งมาทำเป็นแป้งชุบแป้งทอดนะครับ จะเป็นแหนม ก็บ่แม่นสิว่าแหนมก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง ลาบครับ เป็นลาบชุบแป้งทอด ลาบหมูชุบแป้งทอดครับมื้อนี้ ใส่ใบบักหูดหลายๆจะได้หอมครับ นี่ขยำให้เข้ากัน เอาไปทอดซิมเบิ่งแล้วพี่น้องรสชาติได้เลยครับ เดี๋ยวจะปั้นก็เป็นก้อนแล้วก็สิเอาไปทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ นี่ครับ เราผสมเสร็จคลุกเคล้าเสร็จครับเราก็สิมาปั้นเป็นก้อนเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเลยครับ ปั้นเป็นก้อน นะฮะ เอาไว้สไปทอด ทำเป็นก้อนกลมๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาก้อนนี้ไปทอดนะครับ นี่ หลายๆก้อนอยู่เด้อพี่น้อง นะครับ ลาบหมูชุบแป้งทอดครับ วันนี้ครับ เมนูลาบหมูชุบแป้งทอดครับ เฮ็ดบ้านๆครับเฮ็ดกินเองเฮ็ดบ้านๆเราเลยครับนี่ครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ มาครับมื้อนี้
ปิ้งไหม
ลาบทอดครับ ลาบชุบแป้งทอดครับ นี่พี่น้องน้ำมันท่วมๆน้ำมันร้อนๆครับ บรรยากาศฝนตกครับ
ไม่ต้องคนไม่ต้องคนปล่อยทิ้งเลย
บ่ต้องคนว่าซั่นว่า นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ เมนูลาบทอดครับ เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆระวังแต่น้ำมันกระเด็นใส่เจ้าของนี่แหละ บรรยากาศฝนตกครับ นี่ ครับ เราจะทิ้งไว้ให้เขาแบบ สุกตัวเลยนะครับ เราค่อยจะ เอา ตะหลิวนะครับ ไปพลิกกลับด้านนะครับนี่ เมนูลาบทอดครับป๊าดพี่น้องคนบูเป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง ปะโทปะโทปะโท ครับ เตรียมตัวกินเลยนะครับนี่เมนู วันนี้ครับ เสนอเมนู ลาบหมูชุบแป้งทอดนะครับ หรือว่าลาบทอดครับนี่ สุกแล้วครับบัดที่นี่ครับนี่ เราจะเอาใส่กระชอนไว้ด้วยครับ ให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อย จังเอาไปใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ หน้าตาลาบทอดวันนี้ครับ
นะโมทนา
นี่ครับมื้อนี้ นอกจากเราจะ ทำเป็น ลาบทอดแล้วนะครับ เราจะทำลาบย่างใบตองนี่ครับ เอาลาบที่ปั้นเป็นก้อนมาหั่นนี่แหละพี่น้อง เอามาห่อใส่ใบตองครับ นี่ ใบตอง พับๆครับส่ำนี้ครับ พับพับพับ พับไปพับมาซื่อๆพี่น้องมันบ่ยากจักเม็ดครับนี่ หลังจากนั้นก็ไม้จิ้มฟันนะครับ กัด นะครับไม้จิ้มฟันกัดนะครับ เมนู นะครับ วันนี้เรานี่หลังจากนั้นเราก็เอาไปย่างเลยครับ ชึบนี่ครับ เอาไปย่างเลยครับ วันนี้จะมีลาบทอดแล้วก็ ลาบย่างใบตองนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเรามาจังมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ได้อีกห่อหนึ่งครับ ห่อลาบหมูดิบครับนี่ห่อลาบหมูดิบใส่ใบตอง เราก็สิเอาไปย่างไฟครับ ลาบหมูดิบ ใส่ใบตอง ใบตองก็อึดๆเด้พี่น้อง ฝนมันตกแปลวยากนะครับนี่ ครับ พับแบบธรรมดาวันนี้เราเน้นอร่อยเราไม่เน้น สวยงาม นี่ครับ ครับ นี่เสร็จแล้วพี่น้องมา เราก็จะเอา ลาบในใบตองไปย่าง ใส่ไฟเลยพี่น้อง เดี๋ยวสุกเราจะมาเบิ่งเด้อ ครับนี่ก็คือ ลาบหมูครับ ที่เอาไปใส่ใบตอง เราก็เอาไปย่างไฟครับ อ๋อ ควันขึ้นพี่น้องเบิ่งแหน่ หอมใบตองครับ นี่หอมใบตอง หอมกลิ่นใบตองครับ นี่ เปิดออกครับ โอ้ นี่นะครับ ลาบห่อใบตองย่างครับ นี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง มา มาครับ มากินนำกันครับ บัดนี้ครับ นี่มาครับ แซ่บๆ นำกันเด้อ บัดทีนี้พี่น้อง ซิมเบิ่งครับ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ใบตองมันไหม้ก่อนพี่น้อง ถ้าอีกจักหน้อยหนึ่งแหมๆ พลิกอีกจักด้านหนึ่งคือสิอุยลุยดีครับ เอา แซ่บๆ นำกันครับ